แล้ววันนั้นเห็นมีกิจกรรมพี่ไม่เห็นกล้าเลยกล้าไม่ได้ไปหรือ
ช่วงนี้ผมอยู่สนามหลวงนะไม่ เลยไม่ได้ไป
เออ ใช่
พี่ออนตัวถอดตัวดึงมันอยู่ไหมเนี่ย ตัวที่
โอเคโอเคโอเค ไปไหนซะแล้วอะ
เดี๋ยวเราล้าง ทำความสะอาดโถ
ไม่ไอ้นี้เอาลงแต่เธอจะล้างเหรอ
ใช่ล้างตัวนี่ไง
อ่าฮะ
มาเปลี่ยนไตให้พี่ออนกันเถอะ
เปลี่ยนไตเออ
<laughs>
ไต
ไตเทียม
ไตพี่ ไต ไตพี่เสื่อมแล้วใช้มาเป็นปีสรุปแล้วนะ มันใช้ได้ปีหนึ่งเองอะ
ใช่ก็ปีละครั้งฮะ
ปีละครั้งใช่ไหม
ใช่
ปี4,000กว่า4,000กว่า
ปกติ5,000นะปีนี้
อืม
นี่ก็ลดมา โอ้โห
ก็ไม่ดำเท่าไหร่นี่นะ
ใช่ใช่บางบ้านบางบ้านจะดำกว่านี้อีกนะ
ฮะ เออ ก็แสดงว่า ยัง
ยังเชื่อต้องเชื่อ AI ไปก่อนนะ
AI ว่านี่ถ้าถ่ายไป AI ดู AI บอกอุ้ย ยังใช้ได้อยู่ยังขาวจั๊วะเลย
กินไปเถอะ
<laughs> เดี๋ยวเป็นอะไร AI ไม่รับประกันว่ะ
ดูดิ โอ้โห
เออ
แม่เจ้า
ไหนไหนไหน ไหนไหน
มีแต่ตะกอนเนี่ย
เอาตะกอนตะกอน เออ
อืม service ปีละครั้ง
เออใช่ มันก็เป็นหัวใจหลักนะ
ครับ
แล้วยังมีอีกไอ้เครื่องนี่ เครื่อง เขาเรียกเครื่องอะไรอะ กรองฝุ่นเนี่ย
อืม
นั้นก็ต้อง service อีก
ครับ
ในกรณีเปลี่ยนแผ่นกรองนะ
ใช่เปลี่ยนแผ่นกรองหรือแผ่นสกปรกแผ่นหน้ามันสามารถทำความสะอาดได้เอามาล้างได้อะไร
อ๋อเอามาล้างได้แผ่นหน้า
แผ่นแผ่นที่ใช่แผ่นที่สองไม่ได้ถ้าแดงก็ต้องเปลี่ยนแผ่นที่สามก็เปลี่ยน แต่มันหลายปีอยู่อะเพราะพี่ออนไม่ค่อยเปิดไง
เอาไม่ค่อยเปิด
<laughs> มันก็หลายปีอยู่อะ เปิดทุกวันไปเลย ค่าไฟไม่เปลือง หัวครอบ มันจะมีตะเกนตะกอนอะไรต่างๆใช่
อ๋อหัวครอบมันนั่นเหรอ
ใช่แล้วก็ล้าง
นี่ เฮ้ยคุณเตไม่เคยล้างให้พี่เลย
อืม
แกก็ถ้าแต่จับใส่ อืม
ล้างนิดนึง
อ่านะ
ปีละครั้งนะฮะ ให้มัน
เออ ตอนนี้เขามีกิจกรรมอะไรให้พี่บอกเตว่าวันที่18ให้ไปแต่พี่คงไม่ไป อ๋อพี่ก็เห็น กล้าลง กล้าไปรับที่ใกล้บ้านกล้า
ใช่ครับ
อีไส้กรองนี่
สามพรานเปิดใหม่อะนะเปิดวันเนี้ยวันแรกเมื่อวานไป กำลังเตรียมไอ้นี่เตรียมเปิดงานวันนี้เปิดวันแรกครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ช็อปสามพราน ก็เลยลงซะหน่อย
อ๋อ อ๋อ
ลงก่อนเปิดไงล่ะ
อ๋อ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  อ้าวแล้วมันก็มีอยู่อีกช็อปนึงนี่ ใกล้บ้านก้า
เปล่า อันนั้นยกเลิกไปแล้ว
โอ
มันก็ไกลไกลกว่าเดิมไปมาอีกสักกิโลกว่า2
้
กิโลแล้ว
อันไหนอันยกเลิกไกลไป
อันใหม่อ่ะอันใหม่จะไกล
อ๋อไกลกว่า
อยู่ทางตรงข้ามกับ วัดไร่ขิงอะครับ
อ๋อตรงข้ามวัดไร่ขิง
ใช่
อืมไอ้ตรงที่เดิมมันเพราะอะไรอ่ะ ของใหม่ขาวจั๊วะเลย
ไงล่ะ
เออต่างกัน
หนึ่งปี
แต่ไอ้นี้นะมันไม่ค่อยดำเหมือนที่คุณเตเปลี่ยนนะ
ครับ เออ
คุณเตเปลี่ยนมันดำมากเลยอ่ะ
อืม
นี่ไม่ค่อยดำอืม
เนี่ย โชคดีแล้วที่เราได้กินน้ำกรองนะ ไม่ได้
อืม
ถ้าเราไม่เปลี่ยนนี่ไตเตยนี่แย่เลยนะ
เดี๋ยว
ใช่เพราะไตมันเป็นตัวกรอง
อ๋อ อ๋อ
ของใหม่แกะกล่องมาแล้วจ้า ถ่ายรูป
เออเอาถ่ายรูปออกมา นี่มันเป็นวิดีโออยู่ เอาถ่ายรูปก็ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ